สวัสดีครับ ผมสุโชติ ธีระวรรณรัตน์นะครับนักวิเคราะห์จากหลักทรัพย์ KGI นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางบริษัทบางจากนะครับหรือตัวย่อหุ้นก็คือ BCP นะครับที่จะมาให้ข้อมูลให้ความรู้กับนักลงทุนในวันนี้นะครับโดยวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากทางผู้บริหารของทางกลุ่มบางจากก็คือคุณภัทรภูรีนะครับชินกุลกิจนิวัฒน์นะครับหรือคุณเต้ยนะครับสวัสดีครับคุณเต้ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณเต้ยครับก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่มาให้เกียรติกับทาง KGI เรานะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมาเข้าคำถามเลยนะครับสำหรับตัวกลุ่มบางจากเองนะครับก็ตอนนี้ต้องบอกว่าบางจากเนี่ยอยู่ในกลุ่มของพลังงานก็จริงนะครับแต่ว่าธุรกิจในลูกๆในเครือเราก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายนะครับตอนนี้เนี่ยอยากให้ทางคุณเต้ยสรุปนิดนึงครับว่าตอนนี้ทางกลุ่มบางจากเรามีกี่กลุ่มธุรกิจในมือนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยธุรกิจหลักที่สร้างกำไรเป็นเนื้อเป็นหนังให้เราอะครับอยากให้เรียงลำดับให้นิดนึงนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวเด่นของเรานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในอนาคตมีโอกาสที่จะขยับขยาย portfolio ไปธุรกิจเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ได้ค่ะ จริงๆก็หลายๆคนก็จะรู้จักแบบบางจากเป็นปั๊มน้ำมัน แล้วก็เป็นโรงกลั่น
ครับ
นะคะ แต่วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มบางจากเนี่ยเรา portfolio เราขยายไปค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้เนี่ยเรามี 5 ธุรกิจหลักนะคะ ได้แก่1เนี่ยเป็นธุรกิจโรงกลั่น แล้วก็ค้าน้ำมัน 2เนี่ยก็คือธุรกิจการตลาดหรือที่เราเห็นกันคือเรื่องปั๊มน้ำมันนี่แหละนะคะ 3ก็คือเรื่องของธุรกิจพลังงานไฟฟ้านะคะ ซึ่งเรา operate ในนามของ BCPG อยู่ทุกวันนี้4เนี่ยก็คือเป็น Bio-Base เป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพ ซึ่งเราก็เพิ่งเอาเข้าตลาดไปเมื่อต้นปีก็คือ BBGI 5เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ หรืออันนี้ก็อยู่ในตลาดนะคะ อยู่ที่นอร์เวย์คือโอเกีย แล้วก็จะมี เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆอยู่ในกลุ่มนี้เช่นกันนะคะ ใน 5 ธุรกิจหลักเนี่ยอันไหนที่ contribute ในแง่ของกำไรสูงสุดนะคะ ถ้ามองในรอบ 6 เดือนเรียกว่าครึ่งปีที่ผ่านมา ตัวที่ค่อนข้างเด่นที่สุดเนี่ยก็คือธุรกิจโรงกลั่น ตัวโรงกลั่นเองเนี่ยด้วยความที่ครึ่งปีแรกเนี่ยอย่างที่ทุกท่านพอทราบก็คือราคาน้ำมันแล้วก็ค่าการกลั่นเนี่ยอยู่ในระดับที่สูง แล้วเราเองเนี่ยก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตนะคะทำให้เราสามารถเพิ่มกำลังการกลั่นเนี่ยได้เกินกว่ากำลังการผลิตติดตั้งเดิม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ contribute ในแง่ผลกำไรเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ นี่คือเบอร์1 อันที่2เนี่ยก็คือเรื่องของธุรกิจการตลาด ธุรกิจการตลาดเนี่ยก็เดิมทีเนี่ยถ้ามองไปย้อนหลังก็อาจจะมีการซบเซาบ้างในช่วงของการที่มีเรื่องของ pandemic เรื่องของโควิด -19 นะคะ ตอนนี้ในครึ่งปีแรกเนี่ยเราเห็นการฟื้นตัวค่อนข้างชัดเจนนะคะ ค่าการตลาดเองก็เริ่มฟื้นตัวปริมาณการจำหน่ายของธุรกิจการตลาดเนี่ยก็ทั้ง oil และ non oil เนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะคะ ตัวค่าการตลาดเองเนี่ยก็ได้รับปัจจัยบวกจากการที่รัฐบาลเองเนี่ยก็เริ่มผ่อนคลายจากเดิมเนี่ยก็มีการกำหนดเรื่องของเพดานราคาขายของน้ำมันดีเซลไว้ ตอนนี้เนี่ยช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยช่วง quarter 2เราก็เริ่มเห็นมีการปลดล็อกตรงนี้ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นค่าการตลาดสุทธิเนี่ยก็เริ่มมีการฟื้นตัวลงขึ้นเช่นกันนะคะ ตัวที่3เนี่ยก็คือเรื่องของ ธุรกิจโรงไฟฟ้านะคะธุรกิจโรงไฟฟ้าเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการรับรู้รายได้จากการขายไฟเนี่ยที่เพิ่มขึ้นจากการที่เรามีการเปิด COD ของโรงไฟฟ้าพลังงานญี่ปุ่นนะคะรวม2โครงการในต้นปีนี้รวม45เมกะวัตต์แล้วก็อีก1โครงการในปลายปีที่ผ่านมา แล้วก็ค่ะเดียวกันเองเนี่ยเมื่อตอน quarter 1เนี่ยเราก็มีการเรียกว่าdivest นะคะมีการปรับ portfolio นะคะซึ่งก็คือมีการขายเงินลงทุนของ Geothermal ที่อินโดออกไปก็มีการรับรู้กำไรเข้ามาประมาณ 2,000 กว่าล้าน ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการ contribution ที่ทำให้ เป็นการเรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการลงทุนในเฟสถัดไปของ BCPG นะคะ ถามว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นปรับแผน portfolio ยังไงนะคะแน่นอนเรื่องของโรงกลั่นเนี่ยเราก็ยังมองว่าภาพนี้ยังอยู่นะคะวันนี้เนี่ยเราเริ่มมีการประกาศแล้วว่าเราจะขยายการผลิตเนี่ยไปสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่า SAF นะคะก็คือเป็นเรียกว่าเป็นน้ำมันเรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินที่ยั่งยืนโดยที่มีการผลิตจากน้ำมันที่เรียกว่าน้ำมันจากการน้ำมันที่ cooking oil ที่ใช้แล้วแล้วก็เอามา ผลิตเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเป็นรายแรกแล้วก็รายเดียวในไทยนะคะที่ประกาศตัวที่จะทำ กำลังการผลิตเริ่มต้นตามแผนของเราเนี่ยคือ1ล้านลิตรต่อวัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะพร้อมที่จะ เรียกว่าให้บริการกับสายการบินต่างๆเนี่ยในไตรมาส 4 ของปีนี้นะคะซึ่งตรงนี้เราตั้งงบลง ไตรมาส 4 ของปี 2024 นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราตั้งงบลงทุนไว้ประมาณสักเกือบๆ 10,000 ล้านบาทนะคะ ถัดมาเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เราจะเห็นการเติบโตค่อนข้างเยอะนะคะแผนการปรับ portfolio ของเราเนี่ยก็จะมุ่งไปยังธุรกิจสีเขียว ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีการใส่ เรื่องของงบลงทุนเข้าไปค่อนข้างมากนะคะแล้วตัว BCPG เองเนี่ยก็จะมีการขยายไปลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น Energy Storage หรือ Carbon Trading มากขึ้นนะคะ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือน้องที่เพิ่งเข้าIPO ไปคือ BPGI ตัวนี้เองเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการผลิต SAF นะคะน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องบินแบบยั่งยืนขณะเดียวกันเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็จะขยายไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่แบบส่งเสริมสุขภาพมากขึ้นแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงจาก พัฒนาจาก Synthetic Biotechnology มากขึ้นนะคะก็จะเป็น portfolio หลักๆที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะคะ
ครับ
โดยที่เราคิดว่าโดยภาพรวมเนี่ยธุรกิจสีเขียวเนี่ย Green Portfolio เนี่ย target อยู่ประมาณสัก 50% ของ portfolio ของบางจากค่ะ จากวันนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก 35% ได้
ครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับคำถามแรกนะครับก็น่าจะเคลียร์นะครับสำหรับภาพรวมธุรกิจของทางบางจากเองนะครับมาในส่วนของคำถามที่2ซึ่งนักลงทุนน่าจะสนใจอยู่ในช่วงนี้นะครับเพราะว่าถ้าจำได้ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการตั้งงบลงทุนในเรื่องของโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยอยากจะอัปเดตตอนนี้ครับว่าอย่างที่เมื่อกี้คุณเต้ยพูดมาว่าเรามีการขยับขยายไปด้านอื่นละนะครับที่เป็นพลังงานสีเขียวมากขึ้นนะครับก็เลยอยากถามว่าแผนลงทุนระยะยาว5ปีของกลุ่มบางจากตอนนี้ครับเราเป็นในทิศทางไหนบ้างนะครับแล้วก็จะเป็นยังไงให้เห็นภาพครับ
ในแง่ของงบลงทุนเนี่ยเราก็ยังมอง 5 ปีข้างหน้าในแง่ของการลงทุนเนี่ยอยู่ประมาณ 120,000 ล้านนะคะในภาพนี้เนี่ยด้วยความที่เราจะปรับ
อืมครับ
portfolio ของเราเนี่ยไปยัง Green Portfolio มากขึ้นแน่นอนต
คัรับ
ว BCPG เรื่องธุรกิจไฟฟ้าพลังงานสีเขียวเนี่ย
BCPG เรื่องธุรกิจไฟฟ้าพลังงานสีเขียว
ก็จะ contribute ในแง่ เม็ดเงินลงทุนก็จะไปอยู่ที่ BCPG ค่อนข้างเยอะนะคะขณะเดียวกันเนี่ยเพียงแต่ว่า
อืม
BCPG เองเนี่ยก็จะมีการ allocate portfolio บางส่วนเนี่ยไปลงในแง่ของ Battery Energy Storage แล้วก็ Digital Energy มากขึ้นนะคะ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมี part ที่เป็นเรื่องของSAF ที่กล่าวถึงไปที่ประมาณสัก 10,000 ล้าน นะคะแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะในแง่ของธุรกิจการตลาดเองเนี่ยก็ยังคงต้องขยายในแง่ของสถานีบริการแล้วก็เรื่องของการปรับปรุงแล้วก็เพิ่ม Product เข้ามาเป็นสู่แบบ Retail ที่ครบสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ก็ยังวางเป้าหมายไว้ประมาณสัก 10,000 ล้านบาท แล้วก็ในแง่ของ BBGI เองเนี่ยก็มีเรื่องของSynthetic Biology ซึ่งอันนี้ตามแผนของเขาก็ยังคงมีการ วางงบลงทุนไว้หลักหลายพันบาทหลายพันล้านบาทพอสมควร ก็เป็นภาพรวมๆกันก็ได้ประมาณสัก 100,000 ล้านบาทได้
ครับก็เห็นภาพนะครับว่าเราพยายามที่จะ capture ธุรกิจพลังงานสีเขียวนะครับเพื่อในเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นไปในเทรนด์ในโลกอนาคตนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับพอเราเห็นภาพอย่างนี้แล้วว่าทางบางจากเราไปทางพลังงานสีเขียวนะครับผมอยากถามในเรื่องของเป้าหมายของเราในเรื่องของ ESG นิดนึงครับเพราะว่าเข้าใจว่าทางบางจากเนี่ยด้วยภาพลักษณ์ของเรานะครับแล้วก็การสื่อสารของเราออกไปเนี่ยค่อนข้างจะกำหนดเป้าหมายเรื่องของ Net Zero Carbon นะครับค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เป็นรายแรกๆของไทยเลยนะครับตอนนี้เนี่ยช่วยอยากให้คุณเต้ยช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะจริงๆเราก็เป็นบริษัทแรกๆที่เราคุยกันเรื่องภาวะโลกร้อนแล้วก็ เขาเรียกว่า low carbon society จะทำยังไงกันนะคะภายในเราเนี่ยมีการคุยกันเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ
การคุยกันเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์บริษัทเลยนะคะซึ่งเรากำหนดแผนออกมาเป็น
แล้ว ซึ่งเรากำหนดแผนออกมาเป็น
BCP 3161 นะคะ
BC 3
โดยที่
ครับ
เราหนุนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานนะคะเป้าหมายของเราเนี่ยมี2 step นะคะ step แรกเนี่ยคือ Carbon Neutral เนี่ยภายในปี 2030 Step ที่2เนี่ยคือเรื่องของ Net Zero ภายในปี 2050 นะคะ
ครับ
โดยที่แผนของเราเนี่ยเราเรียกว่า BCP 316 Net นะคะ Component แรกเนี่ยของ B ก่อน B นี่คือ Breakthrough Performance ซึ่งเรา target ว่าเราจะลดการปล่อยคาร์บอนให้ได้ 30% จากปีฐานเรามองที่ปี 2019 ซึ่ง part นี้ทำได้ยังไง part นี้จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตนะคะ แล้วกระบวนการทำงานต่างๆ การใช้เทคโนโลยี การใช้เชื้อเพลิง เพื่อลดที่จะช่วยในการลดการปล่อยคาร์บอนจากกระบวนการผลิตของโรงกลั่นบางจากเองนี่แหละ แล้วก็รวมถึงการเปิดสถานีบริการแบบ Net Zero รวมถึงการใช้ไฟฟ้านะคะ จาก ระบบกักเก็บพลังงานในธุรกิจไฟฟ้าของ BCPG ซึ่งตรงนี้ก็ target ได้ลดคาร์บอนประมาณสัก 30% ส่วนที่2เนี่ยเราเรียกว่า C ก็คือ Conserving Nature and Society ในส่วนนี้เนี่ยเราเน้นการลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยที่ 10% นะคะ ผ่านการดูดซับคาร์บอนโดยวิธีธรรมชาติ กิจกรรมที่เรามุ่งเน้นเนี่ยเป็นการเพิ่มพื้นที่นะคะในการดูดซับคาร์บอน ซึ่งก็มองใน 2 ระบบนิเวศ อันแรกเนี่ยก็มองเป็น Green Carbon คือจากป่า อันที่2คือ Blue Carbon คือจากทะเล นะคะ ก็เรียกว่าเป็นการปลูกป่ากับกรมป่าไม้กับการปลูกป่าในโรงไฟฟ้าของ BCPG นะคะ อันนี้ก็เป็นแผนที่เราวางเอาไว้ในระยะ 5 ปีข้างหน้า ถัดมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของ Blue Carbon ก็คือเป็นการปลูกป่าในแนวแหล่งป่าชายเลน หญ้าทะเล ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรากำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการใช้แหล่งหญ้าทะเล ในการเป็นช่วยในการกักเก็บก๊าซเรือนกระจกในแนวปะการัง ตอนนี้ที่เราดูไว้คือบริเวณเกาะหมาก แล้วก็เกาะกระดาษจังหวัดตราดเป็นต้นนะคะ ถัดมาเนี่ยตัว P นะคะ ก็คือ Proactive Business Growth and Transition อันนี้ก็คือเน้นการลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยที่จะ contribute ค่อนข้างเยอะ portion นี้นะคะ ประมาณ 60% ก็คืออย่างที่เรียนไปว่าเราจะพยายามปรับ portfolio ของเราเนี่ยไปสู่พลังงานสะอาด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มสัดส่วนของธุรกิจสีเขียวเนี่ยเข้ามาใน portfolio ของกลุ่มบางจากอย่างน้อยเนี่ย 50% ในปี 2030 ตลอดจนเราก็จะเข้าไป participate แล้วก็พยายามส่งเสริมให้เกิด ตลาดการซื้อขายคาร์บอนเครดิต เพื่อชดเชยการปล่อยคาร์บอนด้วย
ครับ
ในภาพนี้ทั้งหมดเนี่ย BCP 316 เนี่ยก็จะทำให้บางจากเนี่ย achieve ถึงเป้าหมาย carbon neutral ได้ในปี 2030 นะคะ แต่ทางที่จะเดินไปสู่คำว่า net zero ในปี 2050 ได้เนี่ย เราต้องสร้างเขาเรียกว่าระบบนิเวศของLow Carbon Society ขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมาจากต้องบอกว่ามาจากจิ๊กซอว์หลาย ๆ อย่างรวมกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการแล้วก็จำหน่ายเชื้อเพลิงที่ให้คาร์บอน ในการคาร์บอนต่ำ นะคะสองเนี่ยการที่เราจะสร้างแพลตฟอร์มของ Winoni คือการธุรกิจให้เช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อันนี้ก็เป็น contribution อีกอันหนึ่งที่สำคัญ 3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมนะคะ คาร์บอนต่ำในองค์กรผ่านการโครงการรณรงค์ต่างๆซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็มีการทำอย่างต่อเนื่องนะคะ4เนี่ยก็คือเรื่องของการร่วมกันจัดตั้ง Synbio Consortium นะคะ5เนี่ยก็เป็นเรื่องของการก่อตั้ง Carbon Market Club ส่งเสริมการซื้อขายคาร์บอนเครดิตซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีการเชิญภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกับเรา หลายๆเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างนะคะในการที่เราจะต่อจิ๊กซอว์เพื่อทำสร้างระบบนิเวศของ Low Carbon Society ให้ได้ซึ่งอันนี้ก็ใช้ effort ค่อนข้างเยอะเราเลย target ไว้อยู่ประมาณสักปี 2050 ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับเห็นภาพเลยครับคุณเต้ยก็คือสิ่งที่ทางบางจากกำลังทำเนี่ยเป็นเพื่อสิ่งแวดล้อมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็สามารถสร้างผลกำไรสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นได้อย่างยั่งยืนด้วย นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทางคุณเต้ยแล้วก็ทางทีมงานของบางจากมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้และให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาพรวมทิศทางของธุรกิจนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนรายย่อยนะครับที่ได้รับฟังข้อมูลวันนี้นะครับขอบคุณมากครับคุณเต้ยครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ